วันนี้เรามาที่วัดขุนจันทร์นี่เรามาตีฆ้องที่ หนึ่งสองสาม อาปก โอเค โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเขาว่าเอา นี่เราก็มาไหว้หลวงพ่อโต ในวัดในโบสถ์ เรามาจุดธูปสวดมนต์ เขาให้เราจุดธูปจุดเทียนข้างนอก เราก็มาไหว้หลวงพ่อที่ข้างใน เป็ดเรามาไหว้ข้างในมีบทสวดและมีที่เสี่ยงเซียมซีด้วยครับ ตอนนี้กำลัง จะเสี่ยงเซียมซีนะครับเซียมซีใหญ่มากแต่เราไม่ได้จะเสี่ยงอันนี้นะ <laughs> หยิบออกมาเย้ได้เบอร์แล้วเบอร์อะไรนะ <laughs> ใหญ่มากขนาดไม้ข้างในยังใหญ่เลย เออถ้าถ้าจะเสี่ยงน่าจะต้องช่วยกันเรา เราไปเขย่าอันเล็กดีกว่ามา นี่เขย่าอันเล็ก โอ้ นะหล่นมาแล้วเอ้ยได้เลขอะไร อ้าวหล่นมาสองอันงั้นเราเก็บ เราสุ่มอีกรอบหนึ่ง วางดอกไม้ติดทองครับ นี่ช่วยกันติดทองติดทองคนละลูกอันนี้เราก็ใส่เหรียญ ลงในวันเกิดตัวเองนะครับ ผมเกิดวันอาทิตย์ผมก็เอาเหรียญใส่ในวันอาทิตย์อันนี้เป็นเจดีย์สวยมาก อันนี้เป็นเครื่องไหว้สำหรับราหูครับสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมาเขามีขายให้ครับ นี่ราหู อันนี้คือเรา เรามาไหว้ราหูกันนะครับ เราก็ ขอพรข้างใต้ดวงจันทร์นะครับ เอาถูกระเป๋าตังค์จะได้เฮงเฮงรวยรวยนะครับนี่ นี่ เต็มเลย นี่เราก็จับดวงจันทร์เพราะเรา นั่งไม่ค่อยอยู่นี่เรามา เรามาให้อาหารปลานะครับอันนี้ผมแค่มาดูปลาเฉยๆอันนี้คือปลานะครับมีปลาดุกปลาไหลแล้วก็ปลาหมอครับ ตัวละสิบบาท ใครอยากจะปล่อยปลาทำบุญทำทานก็มาที่นี่ได้นะครับอันนี้เรามาซื้ออาหารปลากัน นี่เรากำลังจะให้อาหารปลา มีเรือสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับถังละยี่สิบบาทนะครับอาหารปลา อันนี้คือจุดที่เขาให้อาหารปลากับจุดปล่อยปลาครับ นี่ให้จุกๆไปเลยปลาอร่อยแน่ๆเลย ข้างหลังเป็นวัดปากน้ำครับใครจะเดินข้ามไปก็ได้นะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะคะ